เพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็ทำงานนะคะ เพื่อนๆมีเสื้อมาตัดชายเนาะ เสื้อตัวนี้ เขาให้ตัดออก5 นิ้ว 5 นิ้วนี้ถ้าเราตัดออกไม่ได้นะคะ เพื่อนๆเราก็ต้องตัดเผื่อ5 นิ้ว เราวัดไว้5 นิ้วค่ะ แล้วก็เผื่อพับนะคะ ตัดชายเสื้อ5 นิ้วก็ให้ผ่าข้างค่ะ ให้มาแปลงงานให้เนาะ เอามาเถอะมาค่ะ ชอบอยู่ไหนเนาะ มาทำงานนะคะ ก็มีสีนี้ด้วยนะคะ สีขาวนี่ก็ ตัดเหมือนกันค่ะ ตัดแล้วก็ ผ่าข้างเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ตัด แต่ที่จริงเสื้อเขาบอกว่าเขาวัดมาเสื้อเขาบอกว่าเสื้อตัวไม่เท่ากันเนาะ ลองดูซิว่ามันเท่ากันไหม เสื้อตัวนี้เท่ากันนะคะเพื่อนๆ แต่เขาบอกว่าเขาวัดมายังไงเขาบอกว่าตัวเสื้อไม่เท่ากัน ก็เลยมาดูค่ะ ว่าเท่ากันไหม เขาเลยวัดมา ให้ตัด ก็ต้องตัดเท่ากันค่ะสองตัวเนาะ ไหล่เขาเท่ากันค่ะ ตรงชายนี่ก็เท่ากันเนาะ สรุปแล้ว ตัวนี้เขาให้ตัด5 นิ้ว แต่ตัวนี้เขาให้ตัด4 นิ้ว ก็คือคุยกับลูกค้าแล้วว่าตัดเท่าไหร่ ลูกค้าบอกว่ามีตัวหนึ่งยาว ก็เลยสรุปแล้วว่า ตัด5 นิ้วเท่ากันค่ะ ไปเลือกเองเนาะ ไปเลือกตัด5 นิ้วให้ลูกค้าเท่ากันค่ะ ตอนตัด5 นิ้วไม่ได้ตัดตรง5 นิ้วนะคะ เราต้องเผื่อไว้ว่าอันนี้คือตรงตะเข็บอันนี้ก็คือ1 นิ้วแล้วนะ ตรงตะเข็บนี้ก็ประมาณ1 นิ้วนะคะ <coughs> นี่ค่ะ คือเย็บประมาณ1 นิ้ว เราก็ต้องเผื่อเย็บ1 นิ้ว5 นิ้ว เราวัดขึ้นมา5 นิ้วนะคะ ขึ้นมา5 นิ้ว แต่ตรงไม่ได้ตัดตรง5 นิ้วนะคะ แต่เราจะวัดไว้แค่ เอาขึ้นมาจากตรงนั้นนะคะคือ3 นิ้วครึ่ง แต่เราติ๊กไว้5อันนี้คือ3 นิ้วครึ่ง นี่ค่ะ ให้จะเป็นลักษณะนี้นะ อันนี้คือพับค่ะ พับขึ้นมาก็ คือพับตรงนี้ค่ะ นี่เราจะพับตรงที่ขีดใช่ไหมคะ พับขึ้นมาก็อยู่นี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะพับเย็บขึ้นมาเหมือนเป็นตะเข็บตัวนี้นะ แล้วเผื่อ บางคนไม่เข้าใจก็คิดว่าตัด5 นิ้ว คือตัด5 นิ้วเลย ก็คือเสื้อเขายิ่งจะสั้น ถ้ามาเราพับ5 นิ้วนี้มันไม่ได้นะคะ เราต้องนี่คือพับแต่ว่าเราต้องตัด เราต้องวัดลงไปต่ำกว่านั้นอีกนะคะ ตรงนี้ก็3 นิ้วครึ่ง วัดขึ้นมาก็5 นิ้วคือนิ้วครึ่งค่ะ เพื่อที่จะเหลือไว้จาก5 นิ้วครึ่งลงไปก็คือให้เหลือไว้ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองตัวเลยค่ะ ก็ตัดชายด้วยเนาะ ก็เป็นงานที่ เขาให้เราแปลงแบบให้เราก็ต้องแปลงค่ะ ต้องติ๊กก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าไม้บรรทัดอยู่ตรงไหนยังหาไม่เจอเลยเนี่ย <laughs> ช่างหาไม้บรรทัดไม่เจอเนาะ เสื้อตัวนี้รู้สึกว่าชายมันจะ ล้ำกันนิดนึง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันจะเหลือ ค่ะ ชายเขาจะเหลือ คือชายเสื้อเขาตอนเขาลายชายค่ะตรงเนี้ยจะเหลือเนี่ยมันจะเหลือเห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเกินกันมา เราก็ต้องตัด เอาตัวไหนตัวหนึ่งเป็นหลักนะคะเราก็ต้องเอาตัวสั้นเป็นหลักเนาะว่าต้องตัดเท่าไหร่ นี่คือตัวที่จะต้องตัดนะคะ ติ๊กเอาไว้เนาะ อันนี้ตัวที่ต้องพับค่ะแต่ก็ต้องขีดเอาไว้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็จะตัดเอาไว้เลยเนาะแล้วก็จะลุยสีขาวต่อ ทำเป็นคอนเทนต์ส่ง ด้วยนะคะ เสื้อเป็นเสื้อยืดคอกลมค่ะแต่ว่าพี่เขาบอกว่าช่วยผ่าข้างให้ด้วย เราก็ต้อง ผ่าข้างไว้อีกค่ะประมาณถ้าผ่าข้างก็อยู่ประมาณ2 นิ้วครึ่ง2 นิ้วครึ่งคือยังไม่เย็บนะคะถ้าเราเย็บเราต้องผ่าขึ้นไปประมาณ3 นิ้วแล้วก็ย้ำลงมาให้ได้2 นิ้วครึ่งเนาะ นี่คือตัดแล้วค่ะ ก็มาลุยสีขาวต่อนะคะ ขาวก็เท่ากันค่ะเนาะ เอา5 นิ้วพอวัดแล้วเสื้อเขาตัวเท่ากันค่ะ เขาคิดว่าเสื้อเขา ไม่เท่ากันเขาก็เลย จะตัดได้เหมือนกันเนาะ ก็คุยกับ ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราต้องเอาตัวที่ว่านี่ก็ยังมีล้ำกันนะคะเพื่อนๆก็ยังมีเห็นไหม ก็ยังมีไม่เห็นไหมข้างหลังเขาจะยาวกว่านิดนึงแต่บางส่วนก็เท่ากันเห็นไหมคะเขาจะตัด ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ด้านนี้จะตรงนี้จะแอน แล้วตรงนี้ก็ โอเคค่ะเอาแค่นี้นะคะไม่เอายาวเนาะเอา6 นาทีพอ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะ